My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผม สำหรับทางเข้ากลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลและโปรโมชั่นดีๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้คู่ที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นคู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างแชมร็อคโรเวอร์พบกับฮิเบอร์เนียนความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านแชมร็อคโรเวอร์ตัวแทนจากลีกไอร์แลนด์ผลงานเกมในบ้านไม่แพ้มาถึง สิบสอง นัดติดแถมเก็บชัยชนะไปถึง สิบเอ็ด นัดส่วนผู้เล่นบาดเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมอย่างแจ็คไบท์ส่วนฟอร์มฝั่งทางด้านทีมผู้มาเยือนฮิเบอร์เนียนผลงานเกมเยือนห้านัดหลังเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นแพ้ไปถึงสามนัดส่วนความพร้อมทีมตอนนี้อยู่ในช่วงปิดฤดูกาลห่างหายจากการลงสนามไปถึงสองเดือนและไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาเรทราคาวันนี้เปิดมาที่แชมร็อคโรเวอร์ต่ออยู่หนึ่งช่วงตัวครึ่ง โดยฟอร์มเจ้าบ้านที่เก็บชัยชนะมาอย่างต่อเนื่องแถมทีมผู้มาเยือนห่างหายจากการลงสนามมาเกือบสองเดือนเต็มวันนี้ขอเลือกเชียร์กับฝั่งเจ้าบ้านแชมร็อคโรเวอร์น่าจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้เกินแต้มต่อแน่นอนครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับขอบคุณครับ